สู้กันต่อนะฮะ หลังจากที่ประกาศเข้า top five นะฮะ น้องๆจะตามพี่ staff ด้านหน้านะฮะ ไปเก็บตัวด้านหลังเลยนะฮะ คะแนนจะ run เป็นศูนย์ทันทีนะครับ แต่จะมีบางรุ่นที่เราได้ top five ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาลุ้นกันดีกว่าฮะ top five ในรุ่น จี เอส มีดังต่อไปนี้ครับ จี เอส สิบเก้าครับแมกกาซีน ด้านหน้าเลยลูกแมกกาซีน จี เอส สามสิบสองครับน้ำฟ้า จี เอส สิบเจ็ดครับน้องไบรท์ จี เอส ยี่สิบเก้าครับยะหยา และเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะด้านหน้านะครับ เมื่อกี้พี่ตี้ประกาศน้องไบรท์นะลูก จี เอส สิบเจ็ดนะฮะน้องไบรท์นะฮะ โอเคครับอ่ะสิบเจ็ดปรบมือน้องไบรท์ไปเร็วลูก สู้ต่อนะฮะ น้องๆอาจจะตื่นเต้นนะฮะฟังผิดสักเล็กน้อยนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ และคนสุดท้ายครับ จี เอส ยี่สิบสี่ครับน้ำข้าวฮะ และแน่นอนฮะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่ไม่ผ่านเข้ารอบด้วยครับ เด็กๆลูก ซ้ายลงได้เลยฮะลงได้เลยลูก นี่คือ top five ในรุ่นเล็กครับ ห้าคนลูก ห้าคนเดินกลับมาหาพี่กิตตี้มา เดินกลับมาหาพี่กิตตี้เลยครับมาตอนนี้มาเดินมาเลย ด้านนี้ก็ได้ด้านด้านนี้ดีกว่าด้านนี้มา รุ่น จี เอ็ม ด้านบนเวทีเลยครับมา น้องๆรุ่น G จี เอส ยี่สิบสี่ น้ำข้าว จี เอส ยี่สิบเก้า น้องเยะหยา ในรุ่น จี เอส ฮะ และตอนนี้ครับ ปรบมือต้อนรับไบร์ทและน้ำข้าวด้านหน้าฮะ ไปลูก ไบร์ทและน้ำข้าวเดินด้านหน้าเลยลูกไป ไปจับมือกันด้านหน้าเลยนะฮะ มาแล้วฮะ เราจะมอบรางวัลชนะเลิศก่อนนะครับ น้องไบร์ทและน้องน้ำข้าวจับมือเลยลูก แขกรับเชิญทุกท่านฮะ และ Miss Teen Thailand สองพันสิบเก้า ในรุ่นอายุ สามถึงหก ปีหญิง แสดงความยินดีกับ จี เอส จี เอส เท่าไหร่ดีฮะ จี เอส รางวัลชนะเลิศ Miss Teen Thailand ได้แก่ จี เอส ยี่สิบสี่ ครับน้ำข้าวฮะ และแน่นอนนะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ สิบเจ็ด นะน้องไบร์ท น้องไบร์ทถอยหลังมาก่อนลูกไบร์ทครับ ไบร์ทถอยหลังมาก่อนลูก ยืนรอด้านหลังก่อนนะฮะ ดีมากลูกอ่ะปรบมือมงลงแล้วหนึ่งนะฮะ โอ้โห สวยมาก โอ้โห มงรุ่นเล็กนะฮะ มาแล้วนะฮะ หนึ่งรุ่นครับ อุ้ยมงสวยมากอ่ะ นี่คือรางวัลชนะเลิศของเราครับในซีซั่นนี้ครับ